สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำบะหมี่ เส้นสดกันนะครับ ก็จะทำเป็นเส้น อุด้ง แต่ว่าเป็นอุด้งเส้นเล็ก ก็ทำเป็นบะหมี่เย็นนะครับ ส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องนี้นะครับ ในการทำ นะครับ นะครับ ส่วนผสมก็จะมีผมใช้แป้ง แป้งสาลีนะครับ แป้งว่าวตาว่าวเนี่ย นะครับ ตัวนี้สามถ้วยตวงนะครับ แล้วก็เกลือ เกลือผมจะใช้เป็นดอกเกลือนะครับ ก็ ประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำ ปริมาณน้ำ ก็เขาจะมีขีดให้ เราใส่สามถ้วยตวงก็น้ำก็สามส่วนนะครับ ก็ เริ่มจากการเอาแป้งใส่นะครับ ใส่ไปให้ครบ สามถ้วย เดี๋ยวผมจะตวงเพิ่มนะครับ นี่ถ้วยที่สอง เดี๋ยวเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยครับ อันนี้เป็นถ้วยที่สามนะครับ เมื่อครบสามถ้วยเรียบร้อยนะครับ เราก็ ปิดฝาครับ ปิดฝา แล้วเราก็ เริ่ม เปิดเครื่อง ผมจะเลือกโหมด อัตโนมัติ เป็นโหมดอัตโนมัติ ครับ แล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำมันจะมีรูให้เติมครับ ค่อยๆเติมน้ำเข้าไป ย้ำว่าต้องค่อยๆนะครับ อย่าเทไปพรวดเดียว เพราะจะทำให้ เส้นมัน แป้งมันเป็นก้อนนะครับ เพราะครั้งแรกที่ผมทำนี่ผมเททีเดียวหมดเลย แป้งมันก็จะเริ่ม ก็เทเข้าไปเรื่อยๆ ห้ามเกินห้ามขาดนะครับน้ำ ถ้าเราใส่ น้อยไปมันจะ ไม่จับตัวนะครับ ใส่มากไปมันก็จะเป็นก้อน ครั้งแรกนี่ผมรู้สึกว่าจะใส่มากไป นี่เราก็ใส่น้ำสาม ตามที่เขาให้ตวงสามขีดก็ประมาณ น่าจะร้อยหกสิบ ซีซีนะครับ เครื่องมันก็จะทำงานอัตโนมัติของมันไป ครับ มันก็จะนวดไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวพอมันได้ที่แล้วมันก็จะ หมุนอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะรีดเส้นออกมา ตอนนี้ผ่านไปประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนนะครับ หลังจากที่มันเริ่มเข้ากันนะครับ มันก็จะเข้ากันแบบหยาบๆนะครับ ตอนนี้มันก็จะ มา บดออกมาเป็นเส้นนะครับ
ตอนนี้มันมีแป้งหล่นออกมานิดหนึ่ง
อันนี้แม่ครัวของเรานะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวพอมันบดออกมาเริ่มเส้นออกมานะครับ เราก็หมุนถาดไปเรื่อยๆ
เราต้องหมุน ถ้าเราไม่หมุนมันจะกระจุกแล้วมันก็จะเหนียว
อ๋อ ต้องหมุนนะคะ
มันก็จะเป็นเส้นเดียวแล้วมันก็จะติดนี่มันเริ่มออกมาแล้วค่ะ
อ่ามาแล้วครับ เส้นเริ่มออกมาแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็ทาแป้งไว้รอบๆนิดนึงให้มันไม่ติด
เราดูใกล้ๆนะครับ เส้นมันก็จะออกมาเป็น
เส้นแบน
เส้นแบนนะครับ เราทำเส้นแบนไว้
แล้วก็รอสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะหมุนนะคะ
รอให้มันเป็น ก้อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสดๆนะครับ เส้นสดเลย เรา ไม่ได้ใส่สารกันบูด ไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับ
เราใส่แค่เกลือแล้วก็แป้งแล้วก็น้ำ
ใช่ ครับ เส้นก็จะคล้ายๆสปาเกตตี้เส้นแบนนะครับ เพราะเรา อยากได้เส้นแบบแบนนะครับ ทำเป็น
ถ้าได้เส้นแบนก็ต้อง เป็นเอารูเป็นเส้นแบน ถ้าหนูถ้าเอาเส้นตรงก็จะถ้าเป็นเส้นกลมๆก็ต้องแบบต้องเปลี่ยนเป็นรูกลมๆอะค่ะ มันก็จะ
พอเราได้ปริมาณแล้วนะครับ เราก็
เพราะถ้าเส้นมันยาวเกินมันก็
อ่า อ่าตัดชิป
ไม่ได้
ตัดเลยครับ ตัดตรงกลาง
ชุบ
อ่า ดีมาก เราก็ นี่เราก็ได้
เป็น
เส้นมา แต่เราต้อง
ใส่แป้งนิดนึง
ผึ่งมันก่อน ไม่ ไม่ต้องใส่ครับ มันไม่ติด ตัวนี้มันก็จะดีหน่อย
เดี๋ยวเราก็ตัดไปเรื่อยๆค่ะถ้ามันใหญ่ประมาณนี้
นะครับ ก็ นี่ก็น่าจะได้อีกหลายก้อนนะครับ เพราะว่า
อันนี้ก้อนแรก ก็เยอะอยู่นะ ไม่เยอะมาก หอมมาก
นี่ครับ บะหมี่ทำเอง
คือหนูเคยชิมมาแล้วนะคะ ครั้งนี้ทำเป็นครั้งที่สองหรือสามไม่รู้ค่ะ แต่มันอร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อย มาก <laughs> ทำเอง อร่อยชมตัวเอง
ก็รอให้บะหมี่ออกมานะครับ ครับ อันนี้ก็จะได้ก้อนที่สองแล้ว เราก็ต้องตัด
ตัดเลยนะคะ ชับ
ชึบโอเค
ได้ อันนี้มันเหมือนแบบพอในอีโมจิอะค่ะ มันจะมีสายรุ้งมีหลอนออกมาแบบตัวเองกินสายรุ้งอะค่ะมาเป็นแบบนี้ออกมา <laughs> หมูสองก้อนแล้วค่ะ หิวแล้ว <laughs> เห็นแล้วหิวเลยค่ะ อยากทาน <laughs> น้ำลายไหล อันนี้เดี๋ยวเราตัด
อันนี้เป็น ก้อนที่สามนะครับ
อู้ร้อนเลยค่ะ โอเคค่ะ
ตัดให้ขาดเลยครับชับชับ
เหมือนมันจะมีก้อน ได้อีกก้อนแบบครึ่งก้อนนะคะ เพราะว่าดูแป้งน่าจะเหลือน้อยแล้วค่ะ
น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่
ได้สี่ก้อนเลยค่ะ ก้อนหนึ่งน่าจะประมาณ สองจาน สองถ้วยได้
ก้อน
สองถ้วยก็เป็น
ก้อนนี้ก็น่าจะเท่ากับบะหมี่ประมาณ สองถึงสาม ก้อนนะครับ เพราะว่านี่ อันนี้ อันนี้ถาดพิซซ่านะครับ พิซซ่าถาดกลาง
พิซซ่าถาดกลางก็ กินได้หลายคนเลยค่ะ โอ้เดี๋ยว
นี้ก็มาถึงก้อนสุดท้ายแล้วนะครับ
นี่ค่ะ สี่ก้อนเยอะมากค่ะ กิน พุงได้ใช่
อ่า นี้พอก้อนสุดท้ายพอมันเริ่มจะหมดแล้ว เดี๋ยวเครื่องมันจะตัดการทำงานเองนะครับ
ตัดแล้วเราต้องตัดแบบนี้ออก
เราก็ดึงออกมาเลยได้
บึ้ง
นี่ในนี้ก็หมดแล้ว เหลือให้มันบีบในเครื่องออกมา
มันยังมีเหลืออยู่ตรงนี้นิดหน่อย เราก็ต้องแอบใส่ให้เครื่องไหมคะ <laughs> เพราะว่าเครื่องมันจะหยุดทำงาน นี่ ไม่ออก
เครื่องเขาจะมีเซ็นเซอร์ครับ พอ แรงหน่วงเริ่มน้อยลงก็จะ
หิวน่ากินค่ะ
หมดยัง
เอามันยังมีแบบติดเศษเศษข้างล่างอยู่
อ่าไม่เป็นไรมัน
แล้วมันก็
ออกมาจะหมดแล้ว หมดแล้ว
โอเคเราดึงทีละเส้น
อันนี้ดึง ดึงมาได้เลย
ดึง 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 โอเคค่ะ
โอเค
มันจะมีตรงนี้ โอเค เสร็จค่ะ แต่ทานเลยไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องออกไปตรง
อันนี้บะหมี่เส้นสด ใช่ไหม
ทำเองค่ะ ไม่ต้องซื้อ
ทำเองไม่ต้องซื้อก็ต้องซื้อของมาทำวะ
ใช่ค่ะ ต้องซื้อของทำแต่ว่า
โอเค
สนุกค่ะ บ๊ายบายนะคะ
เพื่อน
เดี๋ยวไว้มาดู Biplu ทำเมนูอื่นใหม่นะคะ
ไปเพื่อนๆหัดทำกัน
ไว้เพื่อนๆหัดทำนะคะ
ไม่ยากเลย
ง่ายไม่ยาก <laughs> ยังมีเส้นออกมานิดนึง บ๊ายบาย